สำหรับไลฟ์ของเราวันนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็น rare item ของเข้าใหม่หายากอีกหนึ่งคันค่ะ กับรถแบบ 5 ประตู Estate หรือว่าแบบแฮชแบ็กนั่นเองนะคะ ที่กำลังเป็นเทรนด์หรือว่าเป็นกระแสอยู่ตอนนี้นั่นเองค่ะ ด้วยเอกลักษณ์ของตัวรถภายนอกนะคะ จะมีความโดดเด่นค่ะ เฉพาะตัวของเขา แถมตอบโจทย์การใช้งานได้หลายรูปแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น multi use นะคะ สามารถขับขี่แบบคล่องตัว หรือว่าจะใช้ในวันทำงาน หรือจะใช้แบบอเนกประสงค์ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็สามารถใช้งานได้ค่ะ นั่นก็คือรถที่อยู่ข้างตูนคันนี้เลยนะคะ Mercedes-Benz C350e Estate นั่นเองค่ะ ซึ่งมีดีไซน์ความสวยแบบไหนเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมไลฟ์ของเราวันนี้นะคะ กับแคมเปญพิเศษดีๆ ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าใกล้จะหมดแล้วต้องรีบเลยนะคะ กับสุดยอดแคมเปญพิเศษดาวน์ต่ำสุดเพียงแค่ 15%ผ่อนนานสูงสุดได้ถึง 72 เดือน แล้วก็ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งอีกด้วยค่ะ แคมเปญพิเศษแบบนี้ต้องรีบแล้วนะคะ และนี่ก็คือรถ rare item ของเข้าใหม่หายากของเราวันนี้ค่ะ Mercedes-Benz C350e AMG Estate นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับสีดำสุดหรู Obsidian Black ค่ะ ก็มาพร้อมกับชุดแต่ง AMG ทั้งคันเลยนะคะ ด้านหน้าของเขาเป็นกระจังหน้าแบบ Diamond Grille เสริมหล่อด้วยสัญลักษณ์ Mercedes-Benz เป็นแบบดาวเต็ม ดีไซน์ด้านหน้ามีความสวยสปอร์ตมาก ๆ ค่ะ ไฟหน้านะคะเป็นระบบ LED Intelligent Light System ล้อ AMG Multi Spoke ขนาด 19 นิ้ว ด้านบนจะเป็นหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะคะ แถมยังมีกล้อง 360 องศารอบคัน Keyless Go Package สรีระด้านข้างของตัวรถนะคะ จะมีความใหญ่กว่ารถซีดานทั่วไป นั่นก็คือเอกลักษณ์ของรถ Estate หรือว่ารถ hatchback car นั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็เป็นรถที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก และนอกจากพื้นที่กว้างขวางของเขาแล้วนะคะ ยังมีระบบ Hand Free Access ค่ะ ที่สามารถเปิดนะคะ แล้วก็ปิดรถได้โดยไม่ต้องใช้กุญแจ ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ นอกเหนือจากดีไซน์ของตัวรถคันนี้ที่โดดเด่นแล้วนะคะ เครื่องยนต์ของเขาก็โดดเด่นไม่แพ้กันค่ะ เพราะเขานะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซีกับอีก 211 แรงม้านะคะ แถมเขานะคะยังมีพละกำลังจากมอเตอร์ไฟฟ้าอีก 82 แรงม้า เรียกได้ว่ามีพละกำลังแรงม้ารวมเกือบถึง 300 แรงม้าเลยทีเดียวค่ะ และที่สำคัญนะคะยังมีในส่วนของระบบ Plug-in Hybrid นะคะ ที่ช่วยประหยัดน้ำมันให้กับรถคันนี้ เรียกได้ว่าประสิทธิภาพการใช้งานของเขานะคะ ดีเยี่ยมมากๆ ต้องรีบสแกน QR code มาสอบถามเจ้าที่ฝ่ายขายแล้วนะคะสำหรับดีไซน์ภายในคันนี้นะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำค่ะ แล้วสังเกตห้องผู้โดยสารด้านในอีกทีนึงนะคะคุณผู้ชมมีความโปร่งโอ่โถงมากๆ เพราะว่าเขาเป็นรถแบบ Estate แล้วก็เป็นจุดเด่นของเขานั่นเองค่ะ เหมาะกับคนที่มีไลฟ์สไตล์นะคะ ที่จะใช้รถอเนกประสงค์ในวันหยุดยาว หรือว่าไปเที่ยวแคมปิ้งนะคะ รถคันนี้ตอบโจทย์ที่สุดเลยค่ะ พวงมาลัยของเขาเป็นแบบ AMG Multifunction นะคะ คอนโซลด้านหน้าจะเป็นดีไซน์แบบใหม่แล้วค่ะ พร้อมหน้าจอที่เป็นแบบสีด้วยนะคะ รองรับในระบบ Navigation อีกด้วยนะคะ คอนโซลของเขาค่ะจะเป็นลาย Black Piano นะคะ เป็นสีดำเงาสวยมากๆเลยค่ะ แอร์เป็นแบบ Dual Zone นะคะ ช่องแอร์ดีไซน์ของเขาก็ออกแบบมาได้อย่างสวยหรูเลยค่ะ โหมดการขับขี่นะคะ สามารถปรับได้ตามรูปแบบความต้องการเลยนะคะ แถมยังมีช่วงล่างแบบ Air Suspension อีกด้วยค่ะ ตัวรถนะคะสามารถปรับในการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นโหมดไฮบริดหรือว่าโหมดแบตเตอรี่นะคะ สามารถปรับได้ง่ายดายตรงนี้เลยค่ะคุณผู้ชม พร้อมนะคะในการควบคุมการตั้งค่าตัวรถต่างๆ ด้วย controller แล้วก็ touchpad ง่ายๆตรงนี้เลยค่ะ และสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถปี 2016 ค่ะ เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 56,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ออกห้างใหม่เกือบ 4 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ วันนี้เบนเคจัดมาให้กับราคาน่ารักน่ารักเพียงแค่ 1,890,000 บาทนะคะ พลาดแล้วจะเสียใจต้องรีบเข้ามาดูรถคันนี้แล้วนะคะ รถสวยๆ rare item แบบ C350e Estate คันนี้นะคะ เลขไมล์ก็น้อยออกห้างใหม่เกือบ 4 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ วันนี้เบนซ์เคตั้งขายเพียงแค่ 1,890,000 บาท คุณก็สามารถครอบครองรถที่สวยได้แล้วนะคะ ต้องรีบแล้วนะคะพลาดแล้วจะเสียใจ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาที่เบนซ์เคที่เดียวจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ